วัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราไปลุยแรงกันนะครับ ผมชวนเพื่อนนะไม่รู้ว่าเข้ากันสักคนไหมนะ มาไม่มีใครเข้าผมชวนเพื่อนมานะ มาเข้าเกมมาได้เลยนะครับ ใครนั้นเข้าไหมเพื่อน ผมว่าน่าจะไม่เข้าโอเคเข้าครับ ใครนั้นเบอร์สี่คืออะไร มันจุนเหรอ แต่จะทำได้ก็มีแค่คนเดียวกับลูกเขาว่าไปดีป่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนไปดีนะ อ่ะแต่ก็ได้ ไม่มีเสื้อไม่มีชุดนะครับ แต่ชุดธรรมดาอย่างเงี้ยเอ้ยทำเมจี้ของมาประกบไปให้นะ ตัวอะไรกันแน่ตกลง นี่แหละไป ไม่รู้ละเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ทันครับ มาเลยเอาตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าตรงไหนดี เอาตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่กระบังให้เลย เอาตรงนี้นะทุกคนคงเห็นนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งอัดวิดีโอไป เครื่องค้างเฉยมาครับ เติมเมจี้อุ้ยทำให้ฟองนักบาสเกตด้วยดิ อ่ะแคปหน้าจอไปที่ระลึกนะ อืมแคปหน้าจอไปสักดอก มาเลย อ้าวตอนนี้ผมคิดว่าจะขึ้นตำนานแบบนาไปเล่น ฝึกสุดยอดอยู่นะคิดว่าจะขึ้นได้เลย เมื่อวานผมเล่นไปนะ มาครับรู้สึกนานนะ ผมอยากประกบเป็นโดจัง เฮ้ยเครื่องค้างเครื่องค้างครับ เออสวยติดหลังเป็นโด เฮ้ยค้างครับทุกคนค้าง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 เฉย โอ้โหนึกว่าส่งให้ผมเอาไหม เออ มาส่งมา สวย กดดีกดให้เขาไม่ได้ฮะ มาคอย โอ้ย มา ตัวเป็นสี่ทองสี่เท่าเลยนะครับ มากี้ พี่เกมเป็นโด ผมบอกกับฟอสจุดสองนะ จุดสอง สวยเข้าไหม อีบ้าวสวย ไป สวยเข้าไหมโอ้โห สวย อ่ะส่งเถอะ ส่งบอกว่าสวยมากไปให้เลย เกม ประกบดีแล้วเนี่ยเป็นโดเป็นโดยักยักยักอุ้ยฉันพลาดเอง ยังต่ำไปนะนั่งกับฟังกุมาเนี่ย เอ้ยกดพี่ปุ่ม เฮ้ยฉันพลาดเองฉันกดพี่ปุ่มผมขอไปผมขออภัยดีไปจริงกดพี่ปุ่ม ไม่เป็นไรตอนนี้ถูกนำนะครับหกสิบไม่รู้ว่าชนะหรือว่าแพ้นะไม่เป็นไร โอเค อันนี้นะนิสัยชอบตรงอันนี้นิสัยชอบโยนเอ้ยชอบยิงดิ น่ะตรงนั้นมีก็ยังนี่อีกนะ เออส่งมาส่งมา เออ คนต้องเยอะไม่โดนตบได้ไงเฉยเลย อ่ะ โอ้โหนึกว่าก็ได้ผมรู้สึกว่าเซนโดมันกระตบไปวันหนึ่งเท่านั้นแหละเพราะว่าเวลามันก็หมดละ อ่ะผมแค่นี้ฮะ จะสกรีนให้ โอเคนิสัยชอบนี่เออ เฮ้ย ร้อยจุดสองก็มีคนเขาจะดึงน้อย อุ้ย ลงมาลงมาโอ้โห จริงดิ โอ้โหเอามาโอ้โหตบไม่โดนโอเคเอากรีบาวได้อีกแล้วไป ตบให้มันมันอะ มา มันตบหลังอะ สามแต้มสามแต้ม สวยทำเป็นเอกที่สามแต้มไหมโอ้โหตรงนั้น ใครจะไป rebound ได้เพื่อน เอ้ยสวยสวยสวยเออสวย มามา ไปสวย สามสิบสี่สามสิบสี่ สามแล้วสิบสามแล้ว มีไม้ตายเลยนะ ไป ไม่ได้ทำแล้ว แล้วก็ผิดนะเมื่อกี้ พยายามจะให้มาเกะได้ ออกบอลมาบอลมา สวยขึ้นนำสามแต้ม จะพลิกกลับมาชนะไหมเนี่ยทุกคน นี่ผมเรียนติเลยนะ ดูสามแต้ม ก็ขอให้คนตกหน่อยไหมแต่ทำแล้ว ระวังถูกสติล เอามามาทำแต้มก่อนเลยเอามามาสวยเข้า สวยสี่แต้มสายน่าทำไม่ทันแล้วแหละ สี่วินาทีส่งเวลาไปก็แย่มากเลย เตะ ไปสิบแปด ให้อย่าโดนสติลเถอะ เฮ้ย เกินระวังถูกสติล ทุกคน แย่ไปแล้วทุกคน ต่อเวลาเฉยเอาโหไม่ได้บอลอีกซ้ำ ถูกนำละ ยี่สิบไปยี่สิบสอง กระชูทำไมตรงนั้นเลยนะ ไม่น่ากระแพ้เลยตอนนี้ทุกคนตกเหตุเลยสามแต้มก็ไม่ได้อีก ลูกก็ชนะเลยเนี่ย โดนตบหลังไม่ไหวแล้วแหละทุกคนตอนนี้ ไป ตีไปเลย ไป
バシバシ来い。王者海難をなめんな。
มากินทางนี้ก็ต้องหลบทางนี้บ้าง ถ้าผมนี่ได้นะ ไม่ไหวแล้วทุกคน ผมบอกว่าถ้าดีเบาเลยนะอาจจะกลับพลิกกลับมาเสมอได้ก็ได้ ไม่ทันได้ไง ถ้าสติลได้นะอาจจะทันด้วยซ้ำ แพ้ทุกคนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน